บ้านเราอ่ะมันจะขึ้นลาพอขึ้นลาแล้วมันก็ถูก
อืม อันนี้อันนี้เปิดออกไปไหม เอากันกันกันเข้ามาชนไหมพี่
เออคือตอนนั้นนะพวกฟังห้องวัวแล้วห้องวัวต้องตัวมันขึ้นไปแล้วมันห้องชน ก็เลยแล้วเต้าพวกฟังมันห้างน้อย แต่จริงๆถ้าวัวปกติก็ไม่ได้ชนมันนะชนไม่พ้องวัวมันจะขึ้น ล่างสุดกัน
เติมน้ำสวยนะ อันนี้ขายที่ก็ประมาณสองปี ผมขายเอาไปหลายตัวพี่แต่ คนมาซื้อเยอะชาวบ้านเห็นแล้วชอบ
อ่า
ทีแรกทีแรกเขาก็ไม่เอาพี่กำแพงแสนนะพอพอเราทำออกเปิดออกมาแบบเนี้ย
อ่าตอน ตอนนี้ที่สุราษฎร์ตั้งกลุ่มใหญ่เลยครับเอ่อ
เอาไปแล้วที่พี่บอกผม
อ่าก็ ตอนนี้ตั้งกลุ่มใหญ่เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดนี้ก็จะมีประชุมใหญ่กลุ่ม เอ่อตอนแรกเขาก็ชวนผมไปเหมือนกันแต่ผมไม่ไม่ได้ไปก็อยากไปเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ว่าเอ่อ แล้ว เขาตั้งกลุ่มเพื่อใครใครซื้อกำแพงแสนเลย
พี่จะได้ครับตรงนี้ถ้าว่า เป็นเป็นปูนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันอยู่กลางคืนอย่างเงี้ยกีบมันเสียไหมพี่
อ๋อไม่อะครับ
เออเราตักขี้อะไรง่ายนะครับ
ครับคือ คืออย่างนี้
อันอันนี้พี่ก็ล้างลงบ่อแก๊ส
ใช่ผมล้างลงบ่อแก๊สคือจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามีที่เยอะนะ คอกดินดีที่สุดครับงัวมีความสุขที่สุด
ผมก็เป็นคอกดินครับตอนนี้พี่
ครับเขาเขาดินดีที่สุดแต่ปัญหาของผมคือผมมีที่น้อย พอที่น้อยปุ๊บถ้าแค่เนี้ยถ้างัวอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวพอหน้าฝนอ่ะมันจะล่ม
มันต้องซ่อมคอกนะ
มันล่มมันลึกงัวก็ยืนจมโคลนอ่ะ ก็เลยจะเป็นต้องใช้ใช้ซีเมนต์ครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราที่เราครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาถ้าที่เรากว้างอ่ะห้องอย่างห้องผมไหมที่เราห้องส่วนตัวผมไหมครับ เออของผมก็ไม่มี
ไม่มีเลยนะ
ไม่หลังคาก็ไม่มีอยู่ห้องดินอย่างนั้นแหละห้องอ่ะ คือวัวมีความสุขมากกว่าครับ อย่างอย่างดีที่สุดเลยนะโอเคตรงรางดินเราอาจจะ อ่าเทซีเมนต์ให้สักเมตรหนึ่งหรือเมตรห้าสิบให้มันยืนตรงนี้จะได้ไม่เป็นลมใช่ไหม
อันนี้อันนี้เข้าไปดูได้ไหม
ได้ได้ได้ครับได้เขาได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่ดูทำถึงได้นะทำของพี่เลยนะ เหรอ นะ อ๋อ
อัน อันอันนี้ทำกันง่ายๆแต่เขาอยากจะทำ
เพิ่งล้าง เพิ่งล้างขี้วัวมา
เมื่อกี้
บอกที่เราคิดว่านั่นแหละคือถ้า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 มันทำตรงนี้
ต้องมี skill การหลบด้วยนะคะ
งงเงาทำอะไร ก็ถือว่าให้เดิน
มันต้องทำที่ทึบนะ
อ่าคือคืออย่างนี้ครับถ้าเราตรงอย่างนี้นะมันให้ข้างหน้ามันก็ไม่ค่อยเดินถ้ามันขอบอย่างเงี้ยไอ้งัวตัวท้ายเนี่ยมันไม่เห็นว่าเราทำอะไรอยู่ข้างหน้า อ่าแล้วก็ถ้ามันทึบให้เป็นแบบนี้นะ อ่าแซงมันไม่เข้าตางัวงัวมันงัวมันเดินได้ง่ายกว่าไงที่มันมันเป็นช่องไปเลยฮะ
ครับ
อันนั้นแต่ว่ามันค่าใช้จ่ายมันเยอะอันนั้นถ้าอย่างเงี้ยมันจะเห็นแวบๆแวบๆไปเห็นข้างนอกนะมันก็มันจะเดินยาก เวลาจะทำงานก็ปิดประตูนี้เสร็จแล้วครับ
อ๋อ
เลยทำงานปิดตรงนี้
ครับ
แล้วก็
ก็ตอนนั้นมันเข้าไปนี่เลยนะ
ใช่ตอนตอนนี้ครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่จริงๆต้องปิดทึบไหมครับพี่
ก็ถ้าปิดทึบดื้อได้ดีครับที่ผมบอกอ่านั่น
มันเป็นแผ่นแผ่น บางๆนะพี่นะ
อ่าที่ผมบอกว่าถ้าทึบได้ดีคืองัวงัวเวลาเราไล่เดินตามซองเนี่ยถ้ามันมันเห็นเฉพาะช่องข้างล่างก็ไปช่องเดียวใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้ามันเห็นอย่างเงี้ยเห็นอย่างข้างมันไม่ค่อยเดินบางทีเราหัวลอดออกอะไรเงี้ยนะ
อ่าครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะพี่
น่าใช่ครับเนี่ยเวลาพวกกันไล่เข้ามาแล้วเราก็บี้ตรงนี้เข้ากัน ถ้างัวเยอะก็ล็อกตรงนี้ก่อน ถ้างัวน้อยก็บี้เข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อยบี้เข้าไปเรื่อย จนสุดท้ายมานี้ครับ อ่าก็ไปทำงานที่นู่น
ไอ้นี่ก็เราก็ต้อนมาเรื่อยๆนะพี่นะ
ใช่ครับก็คือ อ่าธรรมดาเราก็บีบบีบเข้ามาก็ไล่งูเข้าไปไง
ครับ อ๋อไอ้ตรงนี้คือตัวตัวไหนเราไม่เอาก็ปล่อยไปเลยใช่ไหม
ใช่เอาไม่ไม่อันนี้ไว้ระยะปกติครับแต่ปล่อยจริงไปเป็นของน้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะโทษนะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวผม
อ๋อ อ๋อถ้าพี่ปล่อยลงแปลงหญ้าพี่เปิดปล่อยทั้งหมด
ไม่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 ครับไม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คืออันนี้เวลาเราทำงานนะประตูนี้เอาไว้ตรงเวลาตอนงัวเข้าไง
ไว้ไว้ดันท้ายมันเนี่ย
ใช่ดันท้ายเอางัวเข้านี่ครับ ประตู ระยะปกติถ้าเราไม่ได้ทำงานเลยนะ
ครับ
เอ่อบางครั้งมันก็ปล่อยให้งัวออกช่องนี้ มันมันก็เบี่ยงออกนี้นะฮะ
ครับ
มันก็เบี่ยงออกนี้แต่ถ้ายามต้องต้องต้องการทำงานอ่ะ
ก็คือเราปิดเลยนะครับ
อ่าเราก็ปิดอันนี้ครับ เราปิดอันนี้ปุ๊บงัวมันก็มานี่
ก็ต้องขึ้นนี้นะ
ใช่ อันนี้เรามาเบี่ยงเอามาเบี่ยงงัวตรงนี้ครับ ที่เราเบี่ยงงัวตรงนี้ คือจริงๆถ้าถ้าเป็นฟาร์มใหญ่ๆก็จะมี ก็จะมีประตูสามเหลี่ยม แบบในมหาลัยครับ เวลาเราโยกโยกประตูสามเหลี่ยมปกติมันจะปิดหน้างัวอย่างนี้
ครับ
เวลาโยกมันก็ปิดทางนี้ใช่ป่ะฮะ
ครับ
โยกถนนงัวก็มาเอาทางนี้อย่างนั้นนะ อ่าอันนี้อันนี้ผมก็อาศัยว่าเวลาผมจะเอางัวข้ามนู้นก็เปิดประตูนู้นมาปิดนี้แต่ อ่าตัวไหนที่ไม่เอาก็ให้มันเดินตรงอย่างเดียวก่อน
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ใช้ยังไงนะพี่ผมลืมแล้วต้องกดไอ้นี่ก่อนนะ
เออ เออไม่ไม่กดอะไร
อ๋อ
ก็คือ ล็อกคอเลยครับ
อ๋อ
อ่าล็อกคอ อันนี้บีบให้งัวกระชับตัวครับ เขายาวเลย
อันนี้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 แรกๆก็ต้องฝึกก่อนนะพี่นะ
ครับ
ต้องฝึกทำให้คล่องก่อนใช่ไหมพี่
อ่าฮะ
เข้ามาก็ให้พอดีนะ
ครับ อืม
อันนี้อันนี้ไว้ยกขาครับ
ใช่ครับเอาไว้ยกข้า
อ๋ออันนี้มันก็
เอายกอันนี้อันนี้เอาพยุงท้องพยุงท้องแต่ยกข้าอย่างนี้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลยฮะ
อ๋อหมุนหมุนหมุน
อันนี้ยกข้าน้า ถ้ายกข้าล่างเป็นชุดชุด ยกข้าล่างชุดเอ่อนั่น
มันก็แบบก็แบบนี้เหมือนกันไหมพี่แต่ว่ามันสด
เออไม่ไม่ครับมันเป็นกวานแบบมันนู้นนู้นนู้นยกข้าล่าง
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาท่วมตรงนี้ครับท่วมตรงนี้ครับท่วมตรงนี้ก็ยกข้าล่างขึ้นแป้งที่มันนะ
อันนี้ก็เปิดเปิดเปิดทำได้เลยใช่ไหม
เปิดได้เปิดได้ครับเปิดได้ข้างๆนี้เปิดอันนี้ชิ้นนี้เปิดได้ อันนี้ก็เปิดได้ที่ท่วมครับ
อ๋อ อันนี้เปิดได้อย่างนี้เลยนะพี่นะสะดวกนะครับ
ใช่เปิดได้อ่าเวลาเราจะมันใกล้ๆกันตรงไหนเราก็เอาออกกันนะ
ครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมมาไม่เคยลองเปิดดูพี่ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเปิดได้
ครับ ก็เปิดได้หมดครับฮะ
อ๋อครับ
เราจะทำงานช่วงไหนไง
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็เปิด
จากนั้นก็เปิดไว้ครับ
อันนี้เราเราจะทำที่คอฉีดยาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับฮะ
อันนี้อันนี้มีตาชั่งอยู่เลย
มีตะช้างฮะอันนี้นี่นี่แทงสองสองแทงนะครับ
อ๋อ
อ่าเขาเรียก load bar
ครับ
อ่าก็คือเป็นตาช้างอยู่ข้างล่างเลย
พี่นั่นเคยไปที่สอนอไหมพี่ไอพี่พี่ใหญ่ครับ
นะ อ่าเข้าไปฮะครับ
เคยเคยไปครั้งหนึ่งครับ
ครับไม่ตอนแรกเลยนะ อ่าอาจารย์ปนามาถามผมว่าฟาร์มลุงปรีดีนะคือใครที่ไหนยังไง ผมผมก็ไม่รู้จักผมก็
อ๋อ พ่อชื่อพ่อผมเขาเรียกเล่นๆกัน
จะ อ่าแต่ไม่คือผมก็ไม่รู้จักแล้วอาจารย์ปนาแกก็แคป YouTube มาให้ผมดูว่าเนี่ยฟาร์มเนี้ยเขา present สินค้าเราเยอะมากเลย
อ๋อ
เออ
ผมสั่งไปอะพี่ก็เออไปอยากให้คนได้รู้จักนะว่ามันทำงานง่าย
เออ เออ ตอนนี้ ผมก็เลยบอกว่าผมไม่รู้จักครับอาจารย์แต่น่าจะเป็นผู้อบรม
แล้วพอเราถ่ายมีคลิปพี่ด้วยนะพี่เห็นไหม
อ่า จะน่าน่าจะเป็นผู้อบรมก็ก็เลยก็เลยบอกอาจารย์ไปแล้วก็แนะนำคุณยายตอนยังคุณยายมาอยู่ก็บอกว่าฟาร์มเนี้ยเข้า present สินค้าเราเยอะมากเลยแหละ
<laughs> อ๋อ
ก็เลยเลยคุณยายก็เลยผมก็บอกคุณยายคุณยายช่วยดูเป็นพิเศษได้แล้วกันนะฟาร์มเนี้ย <laughs> ซื้ออะไรก็
แกให้เครื่องอันนั้นมาเครื่องนึงพี่ไอ้เครื่องที่มันใส่ใส่ถ่านนะครับ
ไรตอน เอ่อไรตอนนะฮะ
เครื่องโรยไฟฟ้าที่มันใส่ถ่านนะพี่ไอ้เอสสิบแม่อะไรเนี่ยใส่ถ่านถ่านไฟฉายครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อครับ อ๋อครับ
ก็ก็ก็ยังใช้อยู่ตอนนี้ผมก็ใช้เครื่องของอันนี้อยู่ครับ
ครับ
ดีดีมันดีกว่าของไทยนะพี่นะดีกว่าเยอะ
ครับ มันทนมัน
อันนี้อันนี้โหลดบาร์นี่เวลาเราใช้ก็เสียบปลั๊กเหมือนกันใช่ไหมพี่
อ่าอ่ามันมีมันมีแบตเตอรี่คืออย่างนี้อันนี้เป็นตัว load bar อันนี้เป็นสายเคเบิลเวลาเราจะใช้งานก็เอาหัวอ่านมาเสียบ
ครับ
เนี่ยเอามาต่อนี้ครับหัวอ่านไม่เอามาไว้ที่นี่เพราะว่า
เดี๋ยวมันหายใช่ไหมเดี๋ยวมันหายมันแพง
<laughs> อ่าก็เลยพอมาเสียบตรงนี้แล้วในในหัวอ่านมันก็มีแบตเตอรี่ของมันอยู่ครับ
ครับ
แบตเตอรี่มันมี อ่า คือถ้าเราก็ไปใส่หน้าซองแบบนี้ครับ เอามาไว้หน้าซองแบบนี้นะ
อ๋อ ครับ
อ่า
อันนี้ไอ
ก็คือมันมันมันก็ทำงานได้ ทำงานได้แต่ว่าไอเนี้ยมันมันไม่สามารถปรับให้เข้ากับงัวใหญ่งัวเล็กได้ไง อันนี้มันปรับไม่ได้แต่อันนี้มันปรับได้งัวใหญ่งัวเล็กเนี่ย
อันนี้อันนี้มันคือมันดีดไม่ได้นะ
ใช่ครับมันดีดไม่ได้
มันกลัวมันดิ้นนะ
ครับ ออกแค่นี้ ก็หกสิบห้าสิบตัวอยู่ประมาณนั้น
ก็คือเราคุมให้ตรงนั้น
คือผมตั้งผมคุมแม่งัวไว้สามสิบแม่
คือเดี๋ยว
จะไม่มากกว่านี้เพราะว่าหญ้าเราจะไม่พอให้กิน
เดี๋ยวเราจะถามแกตอนนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายนะ
คือเอาเราเอาหญ้า
เป็นเกณฑ์เนาะ
เป็นเป็นเกณฑ์ครับ
พี่ครับวัวหนึ่งตัวต้องมีพื้นที่ปลูกหญ้ากี่ตารางเมตรอะ
ตอบไม่ได้ครับ
ไม่ไม่แน่หรอครับ
อ่าคือถ้าพื้นที่สมบูรณ์อย่างผมนะ
อืมเอาแบบของพี่อะครับอ่า
มีน้ำมีน้ำมีปุ้ยสมบูรณ์เลยของผมเนี้ย
อ่า
พอวัวขึ้นจากแปลงปุ๊บมีน้ำนู่นสู้กะทิไม่ต้องปั๊ม
อ่า
ผมมีน้ำมากที่งัวไปไม่ต้องปั๊มอ่ามีการจัดแปลงหญ้าเป็นแปลงย่อยๆเล็กๆๆให้งัวมัน rotate rotate ได้ของผมมันหนึ่งไร่เลี้ยงได้หนึ่งแม่
อ๋อหนึ่งไร่หนึ่งตัวนะครับ
ใช่ครับหนึ่งไร่หนึ่งแม่
หนึ่งหนึ่งคำว่าหนึ่งแม่คือแม่วัวตัวเดียวรวมลูกไหม
อ่าเรานับแม่วัวเราจะไม่นับลูกครับ
อ๋อเขาไม่นับลูกใช่ไหมครับ
ใช่ไม่นับหนึ่งไร่เลี้ยงได้หนึ่งแม่
เพราะลูกมันกินน้อยนะพี่นะกินนมแม่อะไรเงี้ยเนาะกินนมแม่
ใช่ครับอ่า เพราะลูกวัวเนี่ยมันก็จะมุ่นไปเรื่อยๆเพราะว่าพอมันโตแล้วก็ค่ายอะไรเรื่อยๆแต่แม่วัวมันจะยืนตัวอยู่ฮะ
อืม
ตอนนี้แม่วัวตัวไหนมันแก่แม่วัวตัวไหนให้ผลผลิตไม่ดีเราเอาออกเราก็เอาวัวซ่าขึ้นมาทดแทนมันก็ยังอยู่สามสิบแม่เท่าเดิม
อืมมันคุมอยู่เลยนะ
ใช่เราก็คุมไว้แค่นั้น
พี่แล้วนี่นี่คืออะไรครับร่องๆเนี่ย
อันนี้กริดครับ
ไว้ทำอะไรอะครับ
อันนั้นนะประตูแบบนู้นนะฮะ เวลาเราทำฟาร์มต้องมีประตูแบบนั้นใช่ป่ะ
ครับพี่แล้วอย่างเงี้ย
อ่าถ้าผมถ้าผมมาถึงปุ๊บนะผมต้องจอดรถนอกฟาร์ม
ครับ ครับ
จอดรถนอกฟาร์มเสร็จผมต้องลงจากรถมาเปิดประตู
อ่า
พอเปิดประตูเสร็จแล้วผมต้องเดินกลับไปห้ารถ
ปิดปิด
ขึ้นรถขึ้นรถแล้วก็ขับรถให้เข้ามาในเขตที่เรา
ครับพี่
ต้องจอดรถกลับไปปิดประตูอีก
อ่า
อันนี้ผมขับเขาเขาออกได้สบายโดยที่งัวมันไม่ออก
อันนี้วัวเดินไม่ผ่านนะครับตอนเนี้ย
งัวมันไม่เดินครับมันกลัวฮะ
อื ม
เอ่อเขาเรียกว่ากริดคือในต่างประเทศใช้เหล็ก
อ่า
แล้วมันเป็นคล้ายๆสะพานโค้งน้อยๆนะ
ครับ
งัวจะไม่เดินเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่อันนี้ผมไม่ถึงร้อยอ่ะได้จะประมาณก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องทำอะไรต้องมุมมันเหรอหรือต้องยังไงครับ
เอ่อต้องต้องครับต้องให้มันโค้งอย่างเงี้ยเป็นสะพานอะ
มันกลัวครับ
เอ่อร่องมันจะลึกขึ้นไงแล้วมันกลัวมันไม่กล้าเดินเลยไอ้อย่างนี้มันงัวบางงัวบางตัวใจกล้ามันยังโดดยังยิงยิงออกได้ฮะ
อ่า อ๋อครับ
อ๋อไอ้ไอ้นู้นที่มันเชื่อมขายกันนะพี่นะพี่นะเป็นเป็นเป็นหลังเตาอะนะ
ใช่อ่า ใช่ใช่นั่นแหละอ่าในต่างประเทศถ้าเราไป search G R I D อ่ะเราไป
อ่าครับ
search
กริดนะกริดโอเค
grid อ่าไป search G R I D เป็นเลขหมดในต่างประเทศนะครับ แต่ผมประยุกต์เอาเสาเข้มมาทำเออ
แล้วหัวใจมันคือต้องห่างกี่เซนนะครับ
อ่าอันนี้ผมสิบห้าเซนครับ
อืม
นี่นี่นี่ก็ช่องช่องว่างกับช่องเข้มนี่พอดีกันนะ
มันมันมันกลัวเท้ามันตกร่องอะไรเงี้ย
ใช่ครับมันไม่กล้าเดินฮะไม่กลัว
ถ้าเข็มสูงกว่านี้พี่มันจะกลัวไหมแบบว่าเข็มไม่ไม่โค้งแต่เข็มหนากว่านี้พี่
เอ่อก็ เอ่อได้ครับมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
พี่ครับแล้วรั้วนี่มีไฟฟ้าไหม
อ่ารั้วไม่มีครับ รั้วนี้เป็นเป็นเป็นรั้วถ้าจะมีก็มีเส้นบนถ้าจะปล่อยนะ
ครับ
ถ้าจะปล่อยก็ปล่อยเส้นบน
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็หลายปีแล้วนะพี่ไม่ขึ้นสนิมนะ
อ่า
ไม่ขึ้นสนิมจริง
อ่า
ผมใช้อยู่ที่ข้อแพทย์เหมือนกันพี่แต่ไม่ได้ถักแบบนี้ครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นประตูครับ อ่าประตูกันลืม
อ๋อเออเอาเอาเอาอีกทวงนี้เลยนะพี่นะ
คือคืออย่างนี้ เวลาวันได้ผมต้องทำงานกับงัว อ่าผมเช่นว่ากักลูกมันไว้ ปล่อยแม่มันลงแปลงสักพักแม่มันคิดถึงลูกมันก็จะมาฮะ
มันจะเข้ามาอีกไหม
ว่ามันมามันก็จะมาวุ่นวายกับเราเครื่องมือที่เราวางตรงเนี้ยเอ่อมันก็จะมาเยียบมาอะไรต่ออะไรเราก็เลยล้อมบริเวณมาให้แม่มันเข้าได้พอล้อมบริเวณทำประตูปิดเปิดเดินเข้าเดินออกหรือปิดไปอย่างนั้นแหละ
ครับก็เข้ามาเองนะ
พอนี้พอพองัวเข้าไปได้ยิ่งกับไม่มีคอกล้อมอีกอ่ะ โอ้เพราะว่ามันไล่ออกก็ยากก็เลยทำประตูแบบนี้ครับเนี่ยฮะ พอทุกคนเข้าก็ต้องเปิดแล้วมันปิดเองให้ ก็แค่นี้ครับฮะ อันนู้นอันนู้นก็เป็นประตูเหมือนกันที่ตาลองลองสาธิตให้ดูครับ ไม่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 ประตู อ่านั่นนั่นนั่นไม่ไม่ต้องตาเอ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 าเลยนะก็คือ
อ๋อ
เวลาทำงานบางทีเราต้องเดินตามซองต้องไล่งัวบ้างอะไรบ้างถ้าทำประตูแบบนี้เดี๋ยวมันก็ลืมปิดใช่ไหมครับอันนั้นก็ทำประตูก็คือนั่งงัวเขาไม่ได้แต่คนเดินได้เวลาคนเดินเวลาคนเดินอ่ะลองลองต้องคนตัวใหญ่ๆถึงจะรู้ว่าเดิน
อืม
อ๋อนี่พี่นะพับพับพับเหล็กมานะ
นะเราเราเดินออกอะครับเราเดินออกออกไปได้ก็ต้องตะแคงตัวออกใช่ไหม
ตอนนี้ก็
อันนั้นสำหรับลูกงัวก็กันลูกงัวถ้าลูกงัวแล้วก็ยกมาไว้ตรงกลาง อันนี้ลูกงัว
อืม
อันนี้ไว้แบบว่าข้างซองมันไว้ทำงานได้สะดวกนะพี่นะ
ค่ะเวลาเราเดินไปเดินมาเราไม่ต้องมาคอยปิดเปิดประตูไงฮะ
ครับ
เราเดินได้เลยอ่ะ
เออ
คืออันอันนี้เจอโดยถ้าแม่งัวเนี่ย เราก็ไม่กลัวแม่งัวเข้าอยู่แล้วแต่เราจะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเราก็เดินได้ครับแต่ถ้าเป็นลูกงัวขยับอันนี้มาปิดนิดนึงนะ
เดี๋ยวไม่เอาแล้วพี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ประตูนี่ก็คืออยู่ในชุดซองของแกเลยนะ
แค่อยู่ในชุดซองครับ ตัวนี้ยังไม่ถึงแสนเลยครับตัวนี้
เฉพาะตัวหนีบนี่ใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยไม่ถึงแสนนะครับตัวนี้
อ๋อครับ รวมรวมข้างหลังนี้เลยด้วยใช่ไหมพี่
รวมทั้งหมดเลยครับเห็นเขียวๆเนี่ยคือทั้งหมดนี่ฮะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ถึงแสนตัวนี้ฮะ
แต่ว่าทีนี้เราเอาโหลดบาร์มาตั้งได้เลยนะพี่ใช่ไหมผม
ใช่ครับฮะคืออย่างนี้ครับถ้าเป็นตาชั่งทั่วๆไปเนี่ย มันไม่สามารถตั้งใต้ซองได้เพราะว่าพอมันกระเทือนบ่อยๆตาชั่งมันจะพัง
ครับ
แต่ถ้าเป็นตาชั่งยี่ห้อนี้มันสามารถเอาไว้ใต้ซองบังคับได้เลย เอ่อมันมันรับแรงกระแทกได้เยอะครับ มันมันก็ข้อดีถ้าถ้าสมมติว่าเป็นตาชั่งทั่วไป เราต้องเอางัวขึ้นตาชั่งขึ้นตาชั่งเสร็จต่อเข้าซองเพื่อจะทำงานเนี่ยเพราะว่าเราต้องการดูน้ำหนักด้วยแต่อันเนี้ยพอเข้าไปในซองปุ๊บรู้น้ำหนักทำงานได้เลย
ครับ ตาไอตาตาช่างนี้ที่ว่ามันพอช่างเสร็จปุ๊บเราจดได้เลยใช่ไหมพี่ที่ว่าไอ้เครื่องนั้นนะนะ
อ่า
ที่ว่าแกไว้ผมดูทีนึง
อ่าก็ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นรุ่นใหม่ๆเลยมันสามารถเก็บข้อมูลไว้ในนั้นได้เลย
รุ่นเยอะครับ ว่าเราฉีดยาอะไรอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ่าเก็บเก็บมันเก็บข้อมูลแล้วก็มันลิงก์บลูทูธกับคอมพิวเตอร์ได้ ถ้าเป็นตัวตัวรุ่นล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ครับ เดี๋ยวขอดูเครื่องรถไฟฟ้าหน่อยพี่
ได้ได้ครับ
นี่เธอแบบนี้
อะไร
ใส่ท่อแล้วก็ลอง
อ๋ออันนี้กัน
อืมกันสนิมใช่ไหม
เออ
ใช่ครับคือขี้วัวนะมันเค็มมากมันกัดเหล็กผุหมดนะครับตอนนี้พอเราทำให้มันสูงขึ้นมาเนี่ย
อืม
โอกาสที่เหล็กมันจะอยู่กับขี้งัวมันก็น้อยลง เพราะว่าถ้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 ามันไม่หุ้มไว้นะ ขี้งัวมันกองหุ้มเหล็กอยู่ตลอดเวลา